สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาพร้อมคณะ ทำหน้าที่พาผู้เกษียณเยี่ยมชม สินค้า OTOP นะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายพื้นเมือง ผ้าฝ้ายตะหลุงที่บ้านคุณป้าเสาวนี บ้านนาหนองแคน อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารค่ะ เชิญชมได้ค่ะ
เอาผ้าถุงด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายมา
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาดูสินค้าหน่อยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ไลฟ์สดนะ
ค่ะ ที่นี่วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายพื้นเมือง ผ้าฝ้ายตะหลุงนะคะที่ที่ที่ไหนนะคะตรงที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
บ้าน บ้านหนองแคน
บ้านนาหนองแคน
บ้านนาหนองแคนจ้ะ
บ้านตาหนองแคนนะคะ
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะ อันนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ได้กี่ปีแล้วนะ สองหรือสามปี
ประมาณสี่หรือห้าปี
สองสาม ประมาณสี่ห้าปีแล้ว เป็นเป็นกลุ่มสตรี
ค่ะ
ชุมชนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฝ้ายตะลุงนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอดูสินค้าหน่อยนะคะ
จ้า
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้ มีแต่แนวงามๆมีแต่แนวงามๆ
แนวงาม
อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีธรรมชาติค่ะย้อมสีเปลือกไม้ค่ะ
ผ้าพันคอ ค่ะ อันนี้ไม่ตกสีนะคะ ไม่ตกสีเลย
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ เยี่ยมเลย ไม่ตกสีเลยนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ เราต้อง มาสนับสนุนแม่บ้านนะคะ เพื่อจะให้แม่บ้านมีอาชีพมีรายได้นะคะ พี่ตุ้ยค่ะ
ปุ๊กมาปุ๊กปุ๊ก
ฮัลโหล เนี่ยสวยค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาได้ชุด มาได้ชุด สาวภูไทนะคะ สวยมากค่ะ เอาเต็มเต็มเลย ต่างคนต่างเลือกนะคะ น้องปุกกี้สวยมากเลย ขึ้นกล้องมากเลย
น้องคุกกี้สวยไหมคะ
น้องปุกกี้สวยมากค่ะ โอ้ย สวยมากค่ะ สวยมาก คุณยายค่ะ คุณยายเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เห็นเนื้อค่ะ เจ้าของบ้านป้าติ๋มอันนี้ลูกบ้าน
เอ
ลูกห่ลาน
อ ลูกบ้าน แม่บ้าน
แปด
ลูกบ้าน
จ้ะแปดร้อย
ช่วยกันขายของนะคะ
เชิญค่ะเชิญเลือกค่ะ
สวยมาก
สิ้นเดือนล่านะเดี๋ยวจะซื้อกลับไปที่นี่
สวัสดีค่ะคุณป้าสาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปงานกาชาดทุกปีใช่ไหมคะ
ทุกปีค่ะ
สวยมากค่ะ
วันนี้วันนี้พยาบาลจากเขตสิบ
ค่ะ
มาเยี่ยมชมแล้วก็อุดหนุน
เขตสิบมีที่ไหนบ้างคะศรีสะเกษอุบล
มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญห้าจังหวัด
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีขอบคุณมากที่มาอุดหนุนนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณป้า
ผ้าคามนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ นะคะผ้าสวยๆโอ้ยเจอสาวผู้ไทยสวยๆค่ะชุดสวยมากค่ะคุณพี่ทั้งสอง ฮัลโหล <laughs> สวยค่ะคุณพี่ค่ะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ ชุดแต่ละชุดสวยมาก สาวผู้ไทยดูกล้องหน่อยค่ะสวยค่ะสวยมากค่ะ สาวผู้ไทย
อันไหนก็สวย
อันไหนก็สวย
สวยมากค่ะ มาดูแล้วใจจะละลาย มาแล้วต้องมาดู นะคะ
อันไหนก็สวย
ของสวยๆงาม
เป็นคนละแบบ เอาที่เราชอบไง
ผ้า handmade นะคะ ราคาก็พอจับได้นะคะจับต้องได้
ชอบไหน ไหนคะ
สวยมากค่ะสวยค่ะ
ก็ไม่ได้สวย
โอ้ยไม่ใหญ่เนาะมีมาผูกกันสิ
วันนี้นะคะ ยายมาพร้อมคณะโรงพยาบาลมุกดาหาร พา ผู้เกษียณ เขตสิบนะคะมาเยี่ยมชม สินค้ามาเยี่ยมชม OTOP ของกลุ่มสตรีแม่บ้านนะคะของ หนองสูงนะคะ